สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับวันนี้มา พามาชมวิธีการทำกบยัดไส้นะครับ กบยัดไส้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ อันนี้เป็นกบนะครับ ที่ลอกหนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะตัดเอาขามัน ขาหน้าขาหลังนะครับ แล้วก็เราเอามาฟักนะครับนี่ ฟักใส่เขียงนะครับ เราเอาเครื่องในเอาไข่มันออกนะครับ ฟักฟักแล้วก็ตำ ตำเครื่องตำเครื่องผสมกับเนื้อนะครับ อ่ากับเนื้อที่เรากำลังฟักอยู่นะครับจะเป็นส่วนขา เป็นส่วนขานะครับ เนี่ยเราก็จะเอาพวกนี้ยัดใส่ไปในตัวกบด้วย
อืมทำเครื่อง
อันนี้ก็จะเป็นตัวกบเนาะ นี้เป็นตัวกบ แล้วก็จะยัดใส่ตัวนี้ นะครับ
ใส่เครื่อง
อ่าเราต้องใส่เครื่องนะครับ แล้วก็เอาไปย่างนะครับผมนี่ ต้องสับให้มันละเอียดใช่ไหม อืมต้องสับให้มันละเอียด
แล้วก็ไปตำเครื่องเลย
สับแล้วก็ไปตำเครื่องแล้วก็ผสม
ผสมกัน
แล้วก็ยัด
แล้วก็ยัดใส่
ยัดใส่ไปในตัวกบเนาะ เราต้องตำเครื่องก่อนเนาะ ต้องตำเครื่องก่อนแล้วก็ เอามาผสมกับไอ้กบที่เราสับไปใช่ไหม
ใส่พริกแห้งด้วย
อืมแล้วก็ตำนะครับผม ตำให้ละเอียดให้ละเอียด
ไม่ต้องใส่ไอ้กะทิสัก นั่นให้มันอร่อย
อืมดูครับ
ใส่มันนิดหน่อย
นี่แม่แกตำ ทำเองครับผมกบยัดไส้
นิดหน่อย
อ๋อนี่ใส่พริกแกงด้วย ใส่หั่นเป็นอะไรแม่
ให้มันหอม
ให้มันหอม
จ้ะ
อ๋อใส่พริกแกง เพิ่มสีสันด้วยเนาะ
จ้ะ
ก็คือเราก็ตักมาใส่แล้วนะ อืม ใส่กะทิด้วย
อืมให้มันหอม
อืม
มันจะได้ออกมันมัน กะเพรา
อันนี้ใบกะเพรา คือเด็ดๆแล้วก็หั่นแล้วก็ผสม ผสมใส่นี่เนาะใส่ในถ้วยนี้
บางคนก็ต้องใส่กะทิแต่ตัวเองชอบใส่กะทิให้
ใส่นี้มันหอมเนาะใช่ไหมแม่ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ
อืม
กะเพรา
นี่
อ่า อันนี้ก็เหลือกะทิ
ไอ้กะทิไอ้ หมูชูรส
เราผงชูรส ใส่ผงชูรสนิดนึง อืม อันนี้กะทิเนาะ อืมใส่กะทิ อืมเราก็คลุกให้เข้ากัน อืม อันนี้เราก็หั่นใบมะกรูดใส่ด้วย อ๋อ อ่า เราจุดไฟเตรียมพร้อมย่างกบยัดไส้สมุนไพรแล้วครับผม อ่าพร้อมแล้วครับผมนี่ ขั้นตอน ยัดไส้นะครับ นี่ ยัดไปทั้งตัวเลยนะแม่เนาะ
ให้มันพองก่อน
อืมให้ท้องมันป่อง ข้างในมันจะสุกไหมครับเวลาย่าง
โอ้
สุกอยู่เนาะ
ก็ยัดไฟใส่ไฟแรง
อืม แต่มันต้องใช้เวลาในการย่าง
แล้วก็เอาไม่จะ เอาไม่หมดอ่ะ
นี่เราทำการย่างแล้วครับผม นี่ กบยัดไส้นะครับย่างแล้วนะครับผม ไฟอ่อนๆนะครับต้องทำไฟอ่อนๆแล้วเรามาดูนะครับมาดู ย่างเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงหน้าตายังไงครับ นี่ครับ น่าสุกเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานครับผม นี่โอ้สวยครับสวยๆกบ เดี๋ยวยังไงเราไปรับประทานกันนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามากินให้ดูนะครับกบยัดไส้นะครับจะเป็นยังไง อืม หอมหอมหอม อืมกรอบ อันนี้คือเอาไปทอดอยู่นะครับจะได้หอมได้กรอบ หอมเครื่อง อืม อืมมีเครื่องครับ เครื่องข้างใน อืม โอเค อ่ะสำหรับที่นี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ โอเค